นั่นคนที่ว่าเป็นโรคหัวใจก็ดี นะก็ถือว่ามีบุญวาสนาร่วมกันคนที่เป็นเป็นร่างทรงก็ดีมีองค์เทพก็ดีเข้าถึงใจเต้นก็ดีก็ถือว่ามีบุญวาสนาร่วมกัน คนที่ยกไม้ยกมือจะเต้นทั้งซ้ายทั้งขวาก็ดีพอเข้าถึงจิตแล้วก็ถือว่ามีวาสนาร่วมกันก็คือ แนววิธีการดูใจเต้น เพื่อให้ถึงความเกิดดับของจิต แทนที่จะเป็นตัวผู้รู้อย่างเดียวก็กลับกลายเป็นความเกิดดับหรือใครจะเข้าถึงตัวผู้รู้แล้วเนี่ยก็ นะก็น้อมจิตน้อมไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยมาดูหัวใจเต้นจนกระทั่งเห็นความเกิดดับของจิตก็ใช้ได้เหมือนกันและพวกนี้จะไปได้เร็วเพราะมีอำนาจสมาธิเป็นพื้นเดิมอยู่ ถ้าเราดูแบบ นะปล่อยวางเป็นวิปัสสนาล้วนๆเนี่ยมันจะขึ้นสองแถบ นะโวทเขาเรียกว่าจิตเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ผ่านไอ้หัวใจเต้นเนี่ย นะไปทางซ้ายทีขวาทีเนี่ยบางคนเนี่ยนักปฏิบัติบางคนรุ่นพี่เนี่ยที่ปฏิบัติด้วยกันเนี่ย เขานั่งดูทั้งวันทั้งวันเนี่ยเขาจะนับได้เลยว่าจิตในเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันจะเกิดดับมีกี่ดวง ก็นับได้เลย <laughs> มันก็ มันเป็นมโนสัมผัสทะลุหลังแล้วขึ้นหัวสมอง ด้านหลังมาด้านหน้าแล้วออกหัวคิ้วแวบทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที อันนั้นเขาเชี่ยวชาญในเรื่องบางคนเนี่ย นะก็นั่งดูจนกระทั่งไอ้วิญญาณที่มันออกมาเนี่ยนะวิญญาณหูออกทางหูนะนั่งดูที่หูความเกิดดับที่หูเนี่ยพอเสียงมากระทบหูปุ๊บมันจะดับปุ๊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 บ ดูมันทั้งพรรษาจนเจ็บแก้วหูจนเลือดออกหูเลยเพราะว่ามันไปเอาสติไปตั้งนั้นมากเกินไปสมาธิมันมากเกินไป นี่เป็นการการอธิบายเล่าเรื่อง การปฏิบัติในอารมณ์วิปัสสนาบางส่วนบางตอน นะให้ฟังแค่นั้นเองมันไม่ได้ละเอียด ถ้าไปจะไปดูให้ละเอียดตามหลักแล้วก็ต้องไปดูความคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์จะอธิบายได้ละเอียดมากเลย ของวัดไซงามธรรมธารารามตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ก็มาถึงรุ่นลูกศิษย์รุ่นข้าพเจ้าเนี่ยมันเป็นรุ่นลูกผสมเพราะว่าศึกษามาหลายวิธีการ นะจนมาถึงวิธีการสุดท้ายของครูบาอาจารย์ก็คือเป็นทางนิพพานจริงๆทางพ้นทุกข์ เพราะว่าทางอื่นนี่เราเราทำเราทำจริงทำจังแล้วมันทุกข์นะ แต่พอเรามีสัมปชัญญะเข้าไปแล้วมันก็ว่าเราก็ ละไอ้พวกตัวตนออกมาได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ทุกข์ แต่การดำเนินดำเนินชีวิตอยู่ในโลกมันยังต้องดำเนินอยู่ อ่ามันก็เข้าไปทุกข์อีก แล้วเราก็ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เรื่อยไป แต่เพราะว่าเราไม่ปรารถนาในเรื่องทางโลกโลกมากแล้วเอาแค่ให้มันอยู่รอดได้คือมีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเอาพอควรแหละ นะไม่ตะเกียกตะกายที่จะให้เจริญในทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์หรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงไม่ทุกข์มากแล้วก็ไม่ใช่หนีเข้าป่าเข้าเขาไอ้ที่มาอยู่ป่านี่หาความสงบแค่นั้นไม่ได้เข้าไปให้มันลึกๆไปเก็บอารมณ์เข้ากรรมฐานอดอาหารทีสามวันห้าวันเจ็ดวันงั้นนะ อันนั้นเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค นะก็เพื่อจะเอาเรื่องตัวตนมากเกินไปจะเอาเรื่องจิตของตัวเองมากเกินไปอาศัยความสงบอาศัยข้อวัดต่างๆบีบตัวเองเพื่อให้เข้าถึงตัวผู้รู้ตัวจิต นะมันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันไม่เป็นธรรมชาติของเรา แต่คนอื่นยังไงไม่ทราบนะก็ อาจจะมีความขีดความสามารถไม่เหมือนกัน บางคนกินข้าวกำมังใหญ่ๆก็บอกก็พอดีบางคนก็กินข้าวแค่ถ้วยเล็กๆก็บอกพอดี ก็เอาเป็นอนาทางสายกลางและของแต่ละบุคคลละกัน แล้วอะไรมาเป็นเครื่องตัดสิน ว่าเป็นทางสายกลางก็คือสติสัมปชัญญะนั่นเอง พอมันทำท่าจะอิ่มแล้วเราก็เลิกซะ หรือว่าถ้ามันหิวมันหิวเราก็กินแค่แค่นั้นเอง แต่ละคนเนี่ยมีขีดความสามารถไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน